ใน บันทึกกรรม กรรมจากการขายพระปลอมโดยเจตนา สมัยนั้น ผมยังไม่ค่อยเล่นพระเครื่องเท่าไหร่ ใครให้พระอะไรมา ก็เก็บไว้เฉยๆครับ มีวันหนึ่ง ผมไปเที่ยวหาเพื่อนที่บ้าน ผมเห็นเพื่อนกำลังต้มพระเครื่อง ผมตกใจ เลยบอกเพื่อนว่า เพื่อน ทำไมเอาพระไปทำอย่างนั้น มีแต่หลวงพ่อดังๆที่ศักดิ์สิทธิ์นะ เพื่อนผมบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นพระเก๊ ไม่แท้ เดี๋ยวต้มเสร็จ ค่อยทอดใส่น้ำมัน เนื้อจะได้เก่า จะได้ขายได้ พูดแล้วก็หัวเราะ แล้วเขา ก็พูดต่อว่า บางทีก็ต้องฝังดินไว้สักพัก มันจะได้ดูเก่าๆ ผมเลยเตือนเพื่อนไปว่า ระวังบาปนะเพื่อน ถึงจะไม่แท้ แต่เป็นรูปของพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ เช่นหลวงพ่อเดิม งาแกะ หลวงพ่อเงิน ยังมีอีกหลายหลวงตาเป็นต้น เขาก็ยังเถียงผมว่า ไม่บาปหรอก เราไม่เชื่อ เพราะเราทำแต่ของเก๊ๆ ผมเลยหมดคำพูด เพราะคิดว่า เตือนอะไรไป มันคงจะไม่เชื่อ เรื่องก็จบไป ผมกับเขา ก็ไม่ค่อยได้เจอกันอีก มีวันหนึ่ง ผมไปตลาด เจอน้องสาวเขามาทักทายกัน น้องสาวบอกว่า พี่ไม่ไปเยี่ยมพี่ชายน้องหรอ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลได้1 เดือนกว่าแล้ว ผมก็ตกใจ เลยถามเธอไปว่า ป่วยเป็นอะไรหรอ น้องสาวก็เล่าว่า พี่เขาต้มน้ำร้อน เตรียมจะผสมน้ำให้ลูกอาบ แล้วยกหม้อน้ำร้อนไป จังหวะภรรยานั่งยองหันหลังจับลูก ได้ลุกขึ้น หลังไปชนหม้อน้ำร้อน ที่สามีเขายกมา หม้อน้ำร้อน ได้กระดกเทราดตัว ตั้งแต่คอลงมาเกือบถึงอวัยวะเพศ อาการสาหัสเลยทีเดียว น้องสาวเขาเล่าว่า พี่ร้องทรมานทุกคืน ต้องกินยาแก้ปวดทุกวัน ผิวหนังเละหมด น้องสาวเขาพูดเองเลยนะว่า หนูว่าพี่หนูชอบไปทอดไปต้มพระแน่ๆ กรรมเลยสนอง หนูเห็นแกทำบ่อย ผมเลยถึงบางอ้อ เพราะผมก็เคยเห็นเขาทำมาแล้ว1 ครั้ง แต่ผมลืมไปสนิท เพราะไม่ได้เจอเพื่อนคนนี้มานานแล้ว สรุป นอนร้องทรมานจากบาดแผล นานถึง3 เดือน ต้องตัดหนังตรงสะโพก เพื่อนำมาแปะทำศัลยกรรมบาดแผล สุดสยองจริงๆครับ ส่วนตัวผมเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่า เพื่อนคนนี้ โดนกรรมสนองแน่ๆครับ ท่านผู้ฟังคิดเหมือนผมไหมครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2550 กระผมได้เดินทางไปที่ห้างจัดโก้ สี่แยกพัฒนาการ เห็นร้านขาย VCD ด้านหน้ามีแผงพระตั้งอยู่ ปัจจุบันไม่เห็นแล้ว ช่วงนั้นได้พบกับพี่ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของแผงพระ มีการสนทนากันอย่างถูกคอ เพราะเป็นคนนิยมพระเครื่องเหมือนกัน พี่ชายคนนั้นเล่าว่า กระผมเจ้าของแผงพระ มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เล่นพระเครื่องด้วย ทำพระปลอม และขายพระปลอม ทำจนมีเงินเป็นกอบเป็นกำ และพระที่ปลอม ส่วนใหญ่เป็นสมเด็จวัดระฆัง และสมเด็จวัดบางขุนพรหมจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง การทำพระปลอม คนปลอมส่วนใหญ่เป็นนักเล่นพระด้วย และพระปลอมที่ทำมาแต่ละองค์ ประมาณ 10-20 องค์แรก จะเหมือนจริงมากๆ เพราะพิถีพิถันในการเก็บรายละเอียดพิมพ์ และตำหนิเนื้อพระ จะถูกยิงเข้าสู่สนามพระเครื่องท่าพระจันทร์ และบางลำพูงามวงวาน หรือพันทิพย์สอง สาเหตุเซียนพระในย่านนั้น เป็นที่ตั้งของศูนย์พระระดับเซียนใหญ่ และเซียนแฟนพันธุ์แท้หลายคนกำลังซื้อของคนพวกนี้สูงมาก ถ้าเซียนกลุ่มนี้รับซื้อในราคาพระแท้ แสดงว่าฝีมือคนปลอมพระเข้าขั้น ตบตาคนพวกนี้ได้ และปลอมพระแต่ละองค์ คนปลอมพระจะทำตำหนิไว้ เพราะกลัวของปลอมจะย้อนกลับมาหาคนปลอม เพราะส่วนใหญ่เล่นพระเครื่องเกือบทั้งนั้น เขาขายพระสมเด็จปลอมในราคา 300,000 บาท จนถึง 3 ล้านบาท แต่ส่วนใหญ่จะขายให้กับเศรษฐีที่ไม่ใช่เซียนพระ และวันนั้นก็มาถึง เขาพบสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ที่ศูนย์พระแห่งหนึ่ง คนปลอมพระดังกล่าวสนใจมาก เมื่อพบพระแท้อยากได้ เพราะเป็นคนนิยมและเล่นพระเครื่องเหมือนกัน หยิบมาลองส่องดู ส่องแล้วส่องอีก ส่องเป็นครึ่งชั่วโมง เพราะความชัวร์แต่ติดที่ปัญหาการต่อรองราคา เพราะเจ้าของพระสมเด็จเปิดราคา 3 ล้านบาท ได้มีการไปมาหาสู่กันถึง 5 ครั้ง ทุกครั้งที่ไปต้องหยิบมาส่องทุกครั้ง พอครั้งที่ 5 ที่ไปหา ก็หยิบพระสมเด็จดังกล่าวมาส่อง ดูตั้งนาน จึงตัดสินใจต่อรองราคา สรุปว่าพบกันที่ 2,500,000 บาท พอนำพระสมเด็จกลับบ้าน หยิบมาส่อง เหงื่อแตกพรัก หน้าซีด เพราะเป็นสมเด็จปลอมที่เขาทำเองกับมือ แต่ที่น่าแปลกใจ ทำไมถึงไม่เห็นตำหนิ ที่กันพระปลอมย้อนกลับ เพราะไปมาถึง5 ครั้ง ส่องพระทุกครั้ง ครั้งสุดท้าย ส่องเกือบครึ่งชั่วโมง ก็ไม่เห็นตำหนิพระปลอมที่เขาทำ แต่กลับมาถึงบ้าน ปรากฏขึ้นได้อย่างไร เวรกรรมมีจริง เขาจึงตัดสินใจเดินไปหาเจ้าของพระทันที แผงพระหาย ไปดักรอรายวันก็ไม่พบ หายเข้ากลีบเมฆ ปัจจุบัน คนปลอมพระคนนี้ เงินที่มีนับล้านหมดตัว ครอบครัวแตกสลายขาด แยกทางกับภรรยา ลูกชายติดยา ลูกสาวมั่วสุมผู้ชายแถมติดยาอีกต่างหาก ตัวเขาเอง ยอมรับกรรมทั้งหมด ถึงปรารภกับเพื่อนว่า ไม่ปลอมพระ และขายพระปลอมอีกแล้ว เวรกรรมมีจริงที่เขาว่า เชื่อแล้ว กรรมสนองคนปลอมพระ ความจริงที่เกิดขึ้น ในมุมหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งเข้ากับบรรยากาศอย่างพอดิบพอดี ที่บรรดาเซียนน้อยเซียนใหญ่ และผู้นิยมพระรุ่นใหม่รุ่นเก่าทั้งหลายในปัจจุบัน กำลังฝ่ามรสุมล่าฝัน ตามหาพระแท้พระดี ขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่ง กลับฉวยโอกาส เอาเปรียบ และสร้างความทุกข์ใจให้กับคนอื่นๆ เพียงเพื่อเงินอย่างเดียว โดยไม่นึกถึงบาปบุญคุณโทษแม้แต่น้อย สุดท้าย พวกเขาเหล่านั้น ไม่ตายดี และศพไม่สวย ตายอย่างอนาถ ในที่นี้ ขอสงวนชื่อ และนามสกุลจริงของบุคคล ที่อยู่ที่อาศัย ตลอดจนข้อมูลบางส่วน ที่ปรากฏในเรื่อง จะขอบอกเล่าเพียงพฤติกรรม และพฤติกรรมอันโสมมให้ทราบกันเท่านั้น ณ จังหวัดหนึ่งทางภาคกลาง ค่อนๆจะเกือบเข้าสู่ภาคเหนือ ในแวดวงคนนิยมพระ และเซียนพระรุ่นใหม่รุ่นเก่าประจำท้องถิ่น หากเอ่ยชื่อขึ้นมา คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักเฒ่าปาน หรือลุงปานเป็นแน่ ตั้งแต่วัยเด็ก ย่างเข้าวัยรุ่น จนถึงวัยชรา เฒ่าปาน อาศัยเลี้ยงปากท้อง กับการขายของเก่าทุกชนิด ไม่เว้นแต่พระเครื่อง พระบูชา พระยอดนิยม ไม่ว่าเกจิอาจารย์คนไหน หรือกรุใดๆ ทั่วสยามประเทศ ไม่เคยลอดพ้นเงื้อมมือของเฒ่าปานผู้ยิ่งยงไปได้เลย ด้วยความเชี่ยวชาญและโชคโชน ในอาชีพนี้มายาวนาน แน่นอน ไม่ว่าพระดี เกจิดัง หรือพระกรุต่างๆ เท่าปาน มองดูเพียงเปรียดเดียว ก็ฟันธงได้เลยว่า พระแท้ พระเก๋ ดังนั้น ในบ้านหลังน้อยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งตรงข้ามตลาดตัวเมือง ทุกเย็น มักจะมีคนที่นับถือ ในสายตาอันเฉียบคมของเท่าปาน แวะเวียนมานั่งคุย และขอความรู้เกี่ยวกับวิชา การดูพระแท้อยู่เสมอมิได้ขาด เมื่อมีคนมาหามากเข้า ความคิดอันแยบยลก็บังเกิดขึ้นมา ในหัวสมองของเท่า ไวกว่าครึ่งร้อย แกเลยตั้งตัวเป็นปรมาจารย์พระเครื่อง แห่งยุคประจำท้องถิ่นซะเลย ไม่ว่าใครอยากได้พระแท้พระสวย กี่องค์ กี่ราคา กี่เกจิอาจารย์ แกจะไปสรรหามาให้ได้ ครบถ้วนกระบวนความ เป็นธรรมดา เมื่อของไปเงินมา ทำให้ฐานะทางการเงินของเท่าปาน สะพัด และคล่องดีขึ้นกว่าเดิม ถึงขั้นมีเงินฝากในธนาคารนับล้าน ที่สำคัญ นักนิยมพระรุ่นเล็ก และรุ่นใหญ่ ยกย่องให้แกเป็นผู้วิเศษ แห่งวงการพระ เดินทางไปไหน ผู้คนก็ทักทายเกลียวกราว นั่นเป็นสิ่งที่แกภูมิใจมาก ครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ชีวิตของคนเรา มีขึ้นและมีลง ตามสัจธรรมแห่งความจริงบนโลกใบนี้ เมื่อของดีของแท้ หายากมากขึ้น เท่าปาน จึงตัดสินใจปั๊ม และทำพระปลอมออกมาขาย พระดังพระสวยรุ่นไหน ใครมาขอเช่าบูชาจากแก ไม่เคยผิดหวัง ใครมาสอหา เป็นได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนอนฝันกันทุกคน แต่จะเป็นของดีหรือของแท้หรือไม่ คิดเอาเอง เท่าปานดำรงชีวิตอยู่ด้วยการขายหรือให้เช่าพระปลอมอยู่หลายปีสุดท้ายก็เจอดีจนได้ เมื่อมีเซียนพระรุ่นหลานทายาทขาใหญ่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ให้ช่วยหาเหรียญรุ่นแรกเกจิชื่อดังให้หนึ่งเหรียญ เสนอราคาให้ได้ยิน ฟังแล้วน้ำลายหก เท่าปานไม่พลาด รีบจัดการปั๊มเหรียญที่ลูกค้าต้องการ และตกแต่งจนเก่าคร่ำคร่า ครบครัน ทั้งคราบไคลและร่องรอยผ่านการใช้ รวมทั้งความเก่าของเนื้อโลหะ ที่นำมาผสมปั๊ม ชนิดเซียนมือใหม่เห็นแล้วต้องลองอู้หูสวยกริบเลยลุง ประมาณนั้นเลย ขายเหรียญเก๊สวยไปเรียบร้อยแล้ว เท่าปานได้เงินเข้ากระเป๋าหลายแสน ไม่รอช้า พาเมียสุดที่รัก ไปเที่ยวซื้อของในตลาด แถมดินเนอร์อาหารเย็นเป็นของแถมชื่นมื่นอีกหนึ่งมื้อ ผ่านไป3 วัน เซียนพระรุ่นหลานทายาทขาใหญ่ ก็หวนกลับมาพร้อมเพื่อนอีก 3-4 คน พลันที่จอดรถปิกอัพแต่งซิ่งหน้าบ้าน ก็กรูเข้าไปพบป่าหน้าเท่าปาน กำลังนั่งซดเบียร์อารมณ์ดีแถมฮัมเพลงมนต์รักลูกทุ่งอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน มึงไปเอาตัวมันมาเสียงเข้มของเซียนพระรุ่นหลาน ดังกังวานหน้าเกรงขาม สิ้นเสียงพวกไม่รอช้ากรูเข้าไปลากตัวเท่าปาน มานั่งกองกับพื้นดิน ไม่นาน ก็มีเสียงพรวพรวพรว จากรองเท้าของเซียนรุ่นหลาน กระทบกับใบหน้าของเซียนวัยดึก พร้อมกับเสียงคำราม ไอ้ปาน มึงกล้ามาขายพระปลอมให้กูหรือ มึงรู้ไหมกูเป็นใคร ไอ้ปานอย่าอยู่เลยมึง จากนั้นทั้งสี่คน ก็ช่วยกันสกำคนละตุ๊บสองตุ๊บ ทั่วร่างกายเท่าปาน จนหน่วมอรไทยก็อักเลือด ไม่น้ำใจ และยังไม่สะสมกับความเจ็บใจ เซียนพระรุ่นหลานชักปืนพกดำเมื่อมออกจากเอว จ่อที่หน้าผากของเท่าปาน น่าจะเป็น11 มม.หรือไม่ก็.38 ซูเปอร์ แต่โชคยังดี เท่าปานไม่ถึงคาด บังเอิญเมียรักของเท่าปาน ออกมาขอร้องตะโกน เรียกชาวบ้านให้มาช่วยได้ทันท่วงทีทำให้กลุ่มเซียนพระนักเลงวิ่งกลับไปที่รถ หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ที่เท่าปานประสบเหตุสกรรมหมู่ ได้รับการเล่าขาน ในหมู่นักนิยมพระประจำท้องถิ่น ยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง ทำให้ความน่าเชื่อถือของแก ลดลงไปในทันใด ศาลาริมน้ำที่เคยเป็นศูนย์รวมเซียนใหญ่ กลับเงียบเหงา ไม่มีใครมาเยือนอีกต่อไป อนิจจา เท่าปานผู้ทนง แห่งวงการพระเครื่อง ถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวเดียวดาย แค่นั้นยังไม่พอ เหมือนเวรกรรมตามสนองไม่หยุดยั้ง เหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายในคราวนั้น ทำให้เท่าปาน กลายเป็นคนปากเบี้ยวและเป็นอัมพฤกษ์ ไม่สามารถเดินไปไหนได้ กลายเป็นคนพิการ เงินทองที่เก็บหอมรอมริบไว้ ก็เบิกออกมารักษาตัวจนหมดเกลี้ยง ก็ยังไม่หาย ไปกู้หนี้ยืมสินมารักษาตนถึงขั้นขายบ้านใช้หนี้ก็ยังไม่พอ จนลูกเมียหอบข้าวของหนีไปอยู่ที่อื่นกันหมด ปล่อยให้เท่าปาน นอนรอความตาย ในศาลาริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาคนเดียว ในวันที่แกตาย ชาวบ้านระแวกนั้น ได้ยินเสียงแกร้องโหยหวนว่า อย่ามาเอากูไปอย่ามาเอากูไป กูสาบานจะไม่ทำพระปลอมอีกแล้ว ทรมานเหลือเกิน ช่วยด้วย ช่วยด้วย พักเดียว เสียงก็เงียบลง พร้อมกับลมหายใจสุดท้ายแห่งชีวิต ของเท่าปาน ปิดตำนานเซียนพระผู้ยิ่งใหญ่ชั่วนิรันดร์